สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ Stallion SM 150 นะครับผม ตัวรถสวยมากนะครับ เดิมๆนะครับคันนี้ สวยสะอาดใหม่นะครับ รถพร้อมใช้งานทุกอย่างนะครับ ทางร้านเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับผม เนียนๆนะครับ ท่อนะครับจะท่อผ่านะครับ เอาท่อเดิมไปผ่ามานะครับ เสียงนุ่มๆนะครับ ดังเพราะมาก ฝาข้างนะครับทำสีดำนะครับ ตัวถังเดิมนะครับผมชุดสีสวยนะครับไร้ริ้วรอยนะครับ แฮนด์บาร์นะครับขี่ง่ายขี่สบายนะครับ ไมล์อยู่ 5,900 โลนะครับผม เครื่องยนต์นะครับเดิมๆพร้อมใช้งานนะครับ ทางร้านเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับ ขี่ใช้งานได้เลย เครื่องดีมากนะครับ พร้อมใช้งานเลย นุ่มๆเลยนะครับคันนี้ เสียงท่อไม่ดังมากนะครับ ตัวรถสะอาดนะครับ ทรงสวยๆขี่ง่ายๆขี่สบายนะครับ คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ อยู่ที่ 32,000 บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ